ฉลองวันเกิดกับลูกๆนะคะ อร่อยกันใหญ่เลยนะ อร่อยกันไหม ดูสิเนี่ยอาหารเม็ดอะหล่นเต็มพื้นเลย นี่รอยผู้ใหญ่กินแน่เลยเนี่ย ใช่ไหม พ่อใหญ่อะกินอาหารเม็ดอะหล่นเต็มพื้นเลย ฟันไม่ดีพ่อใหญ่อะ <laughs> พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่แสบบ่ แสบหลายบ่ โอ้ยโอ้ยสิไปใส่สิไปใส่โอ้ยมานั่งคุยน้ำเฉยๆแม่ นั่งคุยด้วยเฉยๆไม่ได้เหรอ ฮะ ไปแล้ว ไปแล้วไม่อยากคุยไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยากคุยแม่กำลังกินอร่อยเลยแม่ จะมาถามทำไม <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ยส่งตาหวานๆให้ FC เนี่ยเร็วๆเร็วส่งตาหวานๆให้กับ FC ก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆก่อนนอน FC จะได้เห็นตาหวานๆพ่อใหญ่เนี่ย เร็วๆ <laughs> ไปแล้วนะ ไม่เอาไม่อยากส่งตาหวาน ไม่อยากส่งตาหวาน เจ้าสามใบเถา แต่ละวันเนี่ยเขาจะอื้อใส่ตรงปูนนี่นะคะเนี่ยแม่ฉีดน้ำล้าง แม่ก็เลยบอกว่าต่อไปนี้อย่าอื้อใส่ตรงปูนนะเขาก็ไม่อื้อนะคะ มาอื้อมา 2-3 วันแล้วนะ ไปอื้อตรงด้านหลังนู่นนะคะ ด้านหลังทางโน้นนะคะ แปลกเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวแม่ต้องบอกเขาอีกว่าห้ามใครอื้อใส่ตรงพื้น พ่อใหญ่ไปกินต่อแล้วแม่กวน ข้าวหลามปังปังอิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอคะอ้วนเลยนะเราอะฮะ ปังปังอ้วนเลยนะลูก มืดหน่อยนะคะตรงนี้ไม่มีไฟแต่แสงเท่านี้ก็พอแล้วค่ะกลางคืน แน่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 ไม่ได้ไม่ได้ของตัวเองก็มีนี่ของตัวเองก็มีหมดแล้วโอ้ยหมดเกลี้ยงเลยเหรอลูก หมดเกลี้ยงเลยอ่ะแบ่งกันแบ่งกัน อ่ะแบ่งให้แบ่งของปังปังมาให้ <laughs> แบ่งของปังปังให้ ในบ้านก็เรียกโอ้ยแม่คนเดียว แทบจะแยกร่างข้างนอกก็เรียกข้างในก็เรียก <laughs> ฟักทองหล่อจังเลยลูกหล่อจังเลย ครับครับครับโอ้ยข้างในก็เรียก ครับ อร่อยกันใหญ่ มีความสุขกันเหลือเกิน เด็กๆทั้งหลาย เสร็จแล้ว <laughs> ท่าอื้อของเขาใหม่ จะยืนตรงนะคะยืนตรง มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งจับลูกก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะปกติจะจับสองมือนะคะ จับสองมือแล้วเขาก็จะถนัดกว่านี้นะคะ <laughs> ถ่ายให้ FC ได้เห็นกัน เอ้ย อึบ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  คนเก่ง เด็กๆนอนเรียงราย ไปดูเด็กๆไปหาหมอมาเป็นไงมั่ง เด็กๆไปฉีดยามาเป็นไงมั่งลูก ฮะ น้ำหนักขึ้นกันทุกคนเลย ฮะน้ำหนักขึ้นทุกคนเลย ค่าไตไม่มีแล้วนะคะค่าไตปกติแล้วนะคะ หมอบอกว่าน้องอาจจะเป็นเพราะว่าน้องตอนมาอยู่ใหม่ๆน้องอาจจะขาดน้ำนะคะขาดน้ำแล้วก็อาจจะตกใจด้วยนะคะค่าไตเลยขึ้นนะคะตอนนี้ก็ปกติแล้วนะคะไม่มีอะไรแล้วนะเอ้าไม่ให้ลูกกินนม <laughs> เดี๋ยวถ้าจะทำหมันก็แม่ทับทิมแล้วก็แตงกวาเนี่ยไปทำหมันเนี่ยแม่เกียงก็จะนัดคุณหมออีกทีนะคะที่โรงพยาบาลที่ขอนแก่นนะคะ <laughs> เอ้ยเด็กๆฉีดวัคซีน ไม่มีอะไรแล้วนะคะปกติแล้วนะไม่มีอะไรนะคะ แม่เกียงก็ต้องขอบคุณทุกๆคำอวยพรวันเกิดแม่เกียงด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอให้พรดีๆที่ FC อวยพรให้กับแม่เกียงเนี่ยย้อนกลับคืนหา FC ทุกๆท่านด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็วันนี้ บ้านคุณหมอนะคะบ้านคุณหมอและภรรยาท่านนะคะ ท่านได้ส่งกรงไปให้กับบ้าน น้องเหมียวนะคะ น้องพอดีน้องขาดกรงนะคะ ก็ มีทั้งกรงมีทั้งกระบะทราย นะคะมีอาหารแม็กซิม่า มีที่ลับเล็บนะคะน้องเขาดีใจถึงกับร้องไห้เลยนะคะเพราะว่าน้องเขาลำบากมากเลยนะคะ พอดีน้องเขาคอมเมนต์ไว้แล้วทีนี้แม่เกียงก็ไปบอกให้เขาทักไลน์มานะคะจะได้ขอที่อยู่เขาอะไรเขานะคะ เขาทักไลน์มาแม่เกียงก็เลย ได้บอกบ้านคุณหมอท่านนะคะท่านก็เมตตานะคะ ส่งกรงไปให้เองเลยนะคะให้รถไปส่งถึงบ้านเลยนะคะ ส่งของให้ถึงบ้านเลยนะคะเพราะว่าน้องเหมียวเนี่ยเขาเก็บขยะขายนะคะเก็บขยะขายแล้วเขา ขาดแคลนสิ่งของมากมายเลยนะคะแม่เกียงก็ต้องกราบขอบพระคุณบ้านคุณหมอขอบพระคุณคุณหมอและภรรยาท่านมากๆเลยนะคะขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ ท่านมีเมตตามากท่านน่ารักมากๆเลยนะคะช่วยหลายบ้านแล้วนะคะช่วยเรื่องกรงเนี่ย รู้สึกว่า5-6 บ้านแล้วนะคะเรื่องกรงอ่ะ5-6 บ้านได้แล้วมั้งที่ท่านส่งกรงไปให้นะคะอยู่เบื้องหลังท่านอยู่เบื้องหลังเยอะมากเลยนะคะบางอย่างแม่เกียงไม่ได้เอาออกมาพูดอะบางทีแบบ แม่เกียงทำงานจนลืมมาเรื่องของท่านออกมาพูดอย่างเงี้ยค่ะท่านอยู่เบื้องหลังเยอะมากเลยนะคะช่วยเหลือพวกหมาแมวที่ลำบากมากเลยนะคะอยู่เบื้องหลังนะคะ เนี่ยค่ะ บุญกุศลนี้ก็ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เด็กๆ <laughs> เด็กๆรอกินข้าว <laughs> รอกินอาหารพิเศษ ทางโน้นได้กินหมดแล้วทางพ่อใหญ่ได้กินกันหมดแล้วก็เหลือทางนี้นะคะทางนี้รอ <laughs> เราจะกิน โอ้ยอีแม่วันนี้อีแม่จะค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะงานหลายอย่างนะคะ วันนี้ <laughs> ไปมันจะเสียเวลาที่เราไปโรงพยาบาลนี่แหละค่ะมันไกล ไกลมากเสียเวลาตรงนี้นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อลูกๆนะคะ มันก็ไม่เชิงเหนื่อยนะคะแต่ว่ามันเสียเวลามากกว่า เสียเวลานะคะแม่เกียงก็ต้อง ขอบพระคุณครูอ้อด้วยเช่นกันนะคะครูอ้อขอบพระคุณครูอ้อนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยทั้งครูอ้อและน้องเตยก็มานะคะน้องเตยนี่เขาเอาใบที่แม่ทำเรื่องเกี่ยวกับ สร้างวัดสร้างศาลานะคะให้แม่มาดูนะคะที่น้องเตยเขาจดทำรายชื่อนะคะพิมพ์รายชื่อให้กับแม่นะคะโอ้ยเด็กๆน่ารักมากเลยนะคะไม่ว่าน้องเตยครูอ้อพวกเนี้ยน่ารักมากๆเลยนะคะน้องเตยก็บอกว่า เขาทำรายชื่อเพราะว่าแม่คนเดียวไง น้องเตยทำรายชื่อแล้วก็จะทำรายรับรายจ่ายแม่ก็เขียนตามภาษาแม่ให้เขาดูเขาก็ มาแกะมาแล้วเองบางทีแม่ทำแบบเขียนตามภาษาของแม่คิดนะเขียนตรงนั้นอันนั้นบวกใส่ตรงนี้อันนี้บวกใส่ตรงนั้น <laughs> ชื่อคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่น้องเตยเขาแกะออกมาได้เขาเก่งมากๆเลยนะคะว่าเก่งมากๆเดี๋ยวแม่เกียงจะลงรายละเอียดให้ FC ทุกๆท่านได้ทราบกันนะคะว่า ค่าทำบุญได้รับเท่าไหร่ ซื้อของไปเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวรอให้น้องเตยทำเสร็จก่อนนะคะ อนุโมทนาค่ะ ก็แม่เกียงก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านด้วยนะคะตอนนี้ก็น้องเตยก็กำลัง ทำ ใบออกมานะคะแม่เกียงจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกทีนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังรับอยู่นะคะเพราะว่าที่วัดป่าเนี่ยยังขาดแคลนอีกเยอะเลยนะคะท่านใดอยากจะร่วมทำบุญก็เชิญได้นะคะที่ ID Line KT 2.5 หรือโทร 0808023039 นะคะพร้อมเพย์นะคะ ถ้าท่านใดได้ร่วมทำบุญมาแล้วช่วยแจ้งชื่อให้กับแม่เกียงด้วยนะคะแม่เกียงจะจดทุกชื่อเลยนะคะจดแล้วแม่เกียงก็จะถ่ายรูปส่งให้ดูทุกคนเลยนะคะว่าได้ลงชื่อไว้แล้วนะอะไรนี้ประมาณนี้นะคะจะแจ้งรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ ก็ ตอนนี้วัดก็ ทำด้านหลังนะคะด้านหลังบังองค์พระไว้ก่อนนะคะเพราะว่าแม่เกียงต้อง จะทำกรงหมาด้วยนะคะทำกรงหมาด้วยพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้น้องชายพระอาจารย์เนี่ยไปทำกรงหมาก่อนเพราะว่าหมาจะได้ไม่ต้องถูกผูกนะคะตอนนี้หมาเนี่ยถูกผูกไว้ทุกเวลานะคะเพราะคนเบื่อยาเบื่อไว้นะคะ กรงหมาเนี่ยยังขาดเหล็กนะคะเหล็กแล้วก็ แม่เกียงจะใส่ตะแกรงนะคะใส่ตะข่ายไม่ใช่ตะแกรงใส่ตะข่ายนะคะใส่ตะข่ายล้อมไว้เลยนะคะแล้วก็แม่เกียงก็เอามีผ้าใบอยู่แม่เกียงเอาผ้าใบไปเป็นมุงหลังคาให้น้องนะคะน้องหมาที่วัดนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยออกไปเนี่ยจะโดนยานะคะน้องโดนยาตายหมดนะคะอันนี้รุ่นสุดท้ายรุ่นแรกๆนี่ตายหมดแล้วนะคะโดนยา ตายหมดแต่นี่รุ่นสุดท้ายนี่ตอนนี้ผูกพระอาจารย์ผูกไว้เลยนะคะ ผูกไว้ ก็ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญทำกรงแมวกรงหมาที่วัดก็ร่วมได้นะคะเชิญนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ